Mm-hmm. Uh-huh. Enoru.
เอาละครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KinCho Studio เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการแก้ปัญหาชุดนานาชาติหายนะครับใน The Sims สอง Ultimate Collection นะครับ ก็เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สังเกตเลื่อนลงมานะครับ จะมีแสดงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ Google Drive นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นไฟล์ text ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนทำการคลุมตัวนี้ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็วาง เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับ จะได้ตัวนี้นะครับ Holiday Fix ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด หลังจากนั้นจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ Holiday Fix ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกสองครั้ง คลิกซ้ายนะครับ แล้วตัวนี้เลือกเป็น Desktop นะครับผม แล้วก็กด Extract เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์มาสองไฟล์นะครับ มีตัวนี้กับตัวนี้ เมื่อได้ไฟล์สองตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่ทางลัดเข้าเกม The Sims สอง นะครับ คลิกขวา แล้วกดมาที่ Open File Location หลังจากนั้นนะครับผมสังเกตแท็บบนนี้นะครับ แท็บบนนะครับ ให้เพื่อนกดมาที่ The Sim นะครับ The Sim กดเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ The Sims สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ ที เอส Data แล้วก็มา res แล้วก็มาคำว่า Catalog สังเกตในนี้จะมีสองที่นะครับ จะมี bin กับ skin นะครับ ตรงคำว่า bin นะครับ ผมให้เพื่อนๆลากไฟล์ตัวนี้นะครับ เอช ศูนย์ ห้า bundle ตัวนี้นะครับ ลากเข้ามานะครับ แล้วก็ปล่อย วางนะครับ วางทับไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันคำว่า skin นะครับ skin ก็ลาก skin pack ตัวนี้นะครับ กดลากเข้ามา แล้วก็วาง เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปที่ตัวเกมของเพื่อนๆนะครับ ก็จะเจอกับชุดนานาชาติแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย ชุดญี่ปุ่น ชุดจีนนะครับ แล้วก็ชุดอ่าฮาวายอะไรอีกมากต่างๆ อีกมากมายนะครับ ผมก็ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าใครอยากให้สอนโหลดอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม